ก็คือมินทำรายการสัตว์ด้วยอะค่ะมินิมอลก็เลยมีโอกาสได้แบบ ไปถ่ายอย่างล่าสุดไปถ่ายลูกยีราฟเกิดใหม่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีแบบไก่ด้วย
มีไก่ด้วยใช่ค่ะก็ก็ก็พอเราอยู่กับสัตว์เยอะๆล่าสุดก็อยากจะทำ product product เกี่ยวกับสัตว์ผลิตภัณฑ์ใหม่ของตัวเองขึ้นมาเหมือนกันค่ะ
แต่ก็แบบเป็นยูทูบเบอร์
ใช่ค่ะก็ก็คือเหมือนไหนๆพี่ผาก็ทำสวนสัตว์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะล่าสุดมินไปถ่ายลูกยีราฟมา ไม่รู้ว่าเป็นการแบบว่า บังคับหรือจะให้ยีราฟเหยียบ <laughs> คือยีราฟเพิ่งคลอดลูกเขาก็เหมือนแบบว่า ปิดประตูให้มันอยู่ในห้องกับแม่ยีราฟและลูกยีราฟแล้วพี่นึกออกไหมขายีราฟมันสูงประมาณเนี้ยมินก็แบบโอ้มินไม่เอาแล้วมินจะออกมินจะออกพี่ผาบอกไม่ได้เธอต้องอยู่แล้วเขาก็ปิดประตูเหล็กแบบตุบแล้วให้มินอยู่อ่ะแล้วมินก็แบบกลัวมากว่าแม่มันจะมินยืนจนแบบเนี่ยตุ่มมินขึ้นตามตัวแพ้เพราะว่ามินต้องไปยืนเอาแบบ เขาเรียกว่าอะไรใบไม้อ่ะให้น้องประมาณชั่วโมงหนึ่งที่มินต้องยืนอยู่ท่าเนี้ยตลอดเวลา
อืม
จนกว่าแบบ แม่เขาจะเชื่อใจให้เราเข้าไปหาลูกอะไรเงี้ยคือการอยู่กับสัตว์มันเลยเป็นเหมือนฝึกสมาธิมินให้แบบ ใจเย็นมากขึ้นรู้จักรอนะเราเราไม่ใช่จะเข้าไปหาเขาได้ตลอดอยากถ่ายรูปกับเขาเราก็ต้องทำความคุ้นเคยอะไรเงี้ย
ย้อนกลับไปทำไมเขาถึงผลักเราเข้าไปอยู่ในห้อง
เหมือนหนูไปฝึกทหารนะพี่
เออ
ก็คือมินก็แบบว่าเออเหมือนเหมือนเราทำรายการสัตว์พี่ผาก็อยากให้เราแบบเออได้ moment กับลูกยีราฟที่เพิ่งคลอดใหม่อะไรเงี้ย
แต่การที่ได้ moment มันจะไม่ต้องล็อกประตูขนาดนั้นเหรอ
ก็คือมินบอกว่ามินไม่เอาแล้วมินกลัวคือ มินเห็นพี่ผาคือยีราฟมันก้าวขายาวแล้วบางทีคอเขาขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะไม่มองไม่เห็นเราเพราะเราอยู่ต่ำเขาไม่ได้ตั้งใจเตะหรอกคือเขาก็เดินก้าวขายาวๆอะไรเงี้ย
แล้วมันเตะขึ้นมา อืม
พี่ผาเขาก็เหมือนแบบเธอต้องทำได้โอเคเขาก็เหมือนเป็นทาซานนะเนาะแล้วก็บังคับเราไปเป็นเจนที่แบบ
อ๋อ
เธอต้องทำได้ฉันทำได้เธอต้องทำได้
ตอนนี้หายกลัวหรือยังครับ
ตอนนี้ก็หาย
อันนี้คือกลัวยีราฟหรือกลัวพี่ผา
หนูไม่รู้ว่า กลัวพี่ผามากกว่าจริงๆครั้งหน้าหนูไม่รู้ว่าหนูต้องเข้าไปกรงสิงโตหรือเปล่าพี่
เออ โอ้โห
ไม่ออกไหม
เขาตามเขาตามหาพนักงานหรือเปล่าตอนนี้
นั่นน่ะสิหนูก็เริ่มเอะใจละ
หา อาหาร
หาอาหาร
หาอาหารหรือว่าหาเออ
จริงๆเราเราเราพอเราไปอยู่นั้นเราจะเป็น
นั่นไม่แน่ใจ
zookeeper เลยไหมอะ
มินก็เปรียบเปรียบเป็นอย่างนั้นคือสำหรับอ่ะสำหรับพี่ผาที่เขารักสัตว์เขาก็มีความรู้สึกว่าเราต้องไม่ได้ไปหาสัตว์เพื่อคอนเทนต์
อืม
อ่า
เราจะต้องคุ้นเคยคุ้นชิน
คุกคี
คือเข้าสวนสัตว์มินไม่สามารถฉีดน้ำหอมหรือทาโรลออนได้เลยเพราะว่าเขาจะกลิ่นถ้าเกิดเรามีกลิ่นมนุษย์เมืองสัตว์ก็จะไม่เล่นกับเรา
อืม
ตอนนี้เราก็ต้องไปทำตัวเป็น zookeeper ให้ให้ให้ได้จริงๆอะค่ะมันถึงจะเหมาะกับที่เรา
อืม อืม
ทำรายการสัตว์ซึ่งทุกวันนี้ตุ๊กแกหนูก็ต้องจับงูก็ต้องจับหลุด
จริงๆที่พูดมาเราเคยเคยกลัวไหมไอ้พวกตุ๊กแกพวกงู
อะไรก็ได้หนูจับแล้ว กลัวหมดพี่ตุ๊กแกแมงสาบกลัวหมดจิ้งจกไม่กล้าจับทุกวันนี้คือเออแบบพี่ผาฝึกอะจนหนูแบบได้ก็ได้นะ
เออหรือว่าเป็นแฟนพี่ผามันต้องอดทนหมายถึงว่าต้องทำได้ทุกอย่าง
หนูก็เพิ่งมารู้เหมือนกันพี่ในปีที่สิบสามหนูจะม้วนตัวกลับไปมันก็ไม่ทันแล้วไง
อ๋อ
มีแฟนทำสวนสัตว์ คือเขาก็เพิ่งมาทำแบบจริงๆจังๆแล้วเราก็เออในในเมื่อเราเลือกทำรายการสัตว์แล้ว
ถ้าไม่งั้นพี่ย้อนกลับไประหว่างปีแรกๆที่คบกันคิดว่า
ไม่มีหนูไม่
อาชีพในอนาคตก็จะเป็นเจ้าของสวนสัตว์นะ
เขาไม่ได้ขายหนูมาให้แพ็กเกจนี้นะพี่ <laughs> นึกออกปะ
ไม่มีเลย
ไม่มีแพ็กเกจนี้เกิดขึ้นมันเพิ่งมาเกิดในปีที่สิบสามแล้วถ้าหนูจะม้วนทุก
เออมันเออเออ รู้รู้อย่างเดียวว่าเป็นทายาทโบนันซ่าเท่านั้น
หนูเออหนูคิดว่าอุ้ยบ้านเขาทำโรงแรมมันก็สบายนะเราทำโรงแรมหนูก็ไปเป็นเจดูแลรีสอร์ทเอาพอไปถึงหนู
เออ เอออ๋อคิดว่าเป็นร้านกาแฟหรือดูสวย
อืมใช่อยู่ในเคาน์เตอร์ข้างหน้า
ๆจริงๆมันปรับตัวยากด้วยความที่มิ้นเป็นคนเมือง
ยากมากค่ะ
มันก็ต้อง ถามเลยแล้วมันต้องยังไงบ้างมันปรับตัวในปีไหนที่รู้สึกเริ่มรู้ว่าฉันจะต้องอยู่กับดินกินกับทรายอยู่กลางแจ้งต้อง
คือเขาค่อยๆอ่ะคือเขาก็ค่อยๆซึมซับถ่ายทอดพาเราไปเที่ยวสวนสัตว์บ่อยๆเอาสัตว์แปลกๆมาให้เราเลี้ยงที่บ้านเอากวางมาให้หนูป้อนนมที่บ้านกรุงเทพ
ซึมซับเหรอ เออ
หิ้วไปหิ้วกลับหนูก็เอ๊ะอู้เลี้ยงกวางแรกๆเราก็แบบอุ้ย amazing ใครจะมาเลี้ยงกวางในกรุงเทพบ้า
เก๋ๆ
ใช้คำว่าไทยโบนันซ่ามันไม่ง่ายเลย
เออเราก็ ไม่ง่ายเธอ <laughs> ไม่ง่ายแล้วหลังๆไปไปเอาไปคุมก่อสร้าง
อ่า
ตายแล้ว <laughs> ชีวิตฉันอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันตาลปัตรขนาดนี้อะไรอะแต่ว่าอ่ะก็มันก็มันดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอย่างตัวคอนเทนต์เขา support ยังไงบ้าง
ก็ support เต็มที่คือเหมือนแบบอยากได้อะไรนางก็ยืนถ่ายให้หมดแล้วเชื่อไหมพี่หนูยืนถ่ายกับยีราฟหนูต้องยืนหน้าแบบต้องตาต้องมองยีราฟ
จ้องเหรอ
ต้องจ้องต้อง
eye contact
eye contact แล้วมันก็มีแวบนึงที่หนูหันมามองกล้องเหมือนแบบ ยีราฟเดินหนีเห็นไหมเธอหันหนี eye contact กับสัตว์มันไม่ได้เธอต้องใจเย็นๆเอา
อ๋อเป็นครีเอทีฟด้วยเหรอเป็นในตัว
ผิดหนูผิดเพราะว่าสัตว์เดินหนี
อ่า
เพราะว่าเราอะมัวแต่หันมายิ้มกับกล้องไม่ได้ eye contact กับหนูบอกโอ้ยากกว่าเล่นละครอีกนะ
อ๋อก็คือเน้นเน้นเน้นมองกล้องอย่างเดียวไม่เน้นแบบว่าเป็นธรรมชาติ
หนูเอาก็เราก็จะเน้นมองกล้องเรามันก็คนเมืองเนาะได้ถ่ายรูปกับยีราฟเราก็อยากหันไปยิ้มแบบสวยๆใช่ปะล่ะ
เออ เออ
ไม่ได้
โอ้แต่ว่าสิบสามปีมันดู
ค่ะ ก็อย่างที่บอกเราต้องรู้จักกันใหม่เรื่อยๆ
ดู เออเพราะเมื่อก่อนคนบอกว่าอาจจะแฟนเป็นเพื่อนตอนนี้ก็คือยังเป็นแฟนเพราะมันมีความตื่นเต้นในทุกๆปี
หนูยังตื่นเต้นอยู่พี่หนูไม่รู้ว่าอะถ้าเกิดหนูต้องไปอีกหนูไม่รู้ว่าหนูต้องเจอกับอะไรนึกออกไหมถ้าเขามีสัตว์ใหม่ๆล่าสุดไปดูเต่า
เออ
ก็จะให้หนูแบบไปดูด้วยหนูก็โอ้โหมันจะกัดมือฉันไหมต้องลอง
เออ
แมวป่าก็ต้องลองอะไรอย่างเงี้ย
พี่ถามนิดจริงๆเวลาเขาเหมือนพูดพูดในเชิงที่แกบังคับนิดนึงอ่ะเรามีขัดขืนหรือมีแบบว่าพี่ผ่ามินว่ามันมันมันเกินมินค่ะ
แรก แรกแรกมินก็นึกว่าเธอฝึกทหารหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเรียนลูกเสือมันยังไม่ได้ยากขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือแรกๆเขาก็จะค่อยๆตะล่อมตะล่อมแต่พอเราเริ่มแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเริ่มมีข้อจำกัด
อืมอืม
เธอฉันยังต้องทำงานเนาะเป็นพรีเซนเตอร์
จะขายหน้าตา
เออขายหน้าตาเนาะเป็นพรีเซนเตอร์จะแบบหกเหินเดินอากาศละตกมาก็ทำมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำรายการสัตว์เราต้องรู้จักสัตว์จริงๆอย่ามาผิวๆให้ดีให้สุด
อืม
หนูก็เลยคิดว่าเออไหนๆเราจะแบบเออทำรายการสัตว์แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูอะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรสัตว์มันก็แบบไม่ได้น่ากลัวแบบแค่มันแค่เป็น texture
เพื่อรักสัตว์เออ
เออเพื่อรักสัตว์เอยเนี่ยก็รักมากเลยค่ะทุกวันนี้ตุ๊กแก ทุกอย่างก็คือแบบว่าจับได้ทุกแบบ
อย่างนี้พอพอมันทำมากๆแล้วมันมีตัวไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำและถ่ายทอดออกมาที่ชีวิตน่าสนใจที่รู้สึกว่าเอ้ย
ก็ล่าสุดมินว่ายีราฟเนี่ยที่ที่มินถ่ายลงในตอตอล่าสุดมินก็ว่าน่าสนใจสุดเพราะว่าเขาท้องสิบสี่เดือนแล้วเกิดมาคือโตสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเลย
สูงเลย
ใช่แล้วก็มันมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเออจริงๆแล้วว่ายีราฟอะ ตกจากท้องแม่สูงมากแต่มันทำให้เขาหายใจได้เลยแล้วเขาก็สามารถยืนขึ้นด้วยลำแข้งของเขาแล้วก็วิ่งได้ทันที
ใช่มันจะโตเลย อืม
มันจะมีสัตว์สักกี่ชนิดที่เกิดมาแล้ววิ่งได้เลย แล้วสูงกว่าเราอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นแบบ
อืม
เออมันจะมีกี่ตัวในในเออแบบที่มันจะเกิดมามันก็นานเหมือนสวนสัตว์เขาก็รอคอยกันคลอดยีราฟอะไรเงี้ยมาหลายคอก
แสดงว่านี่ถ้าพูดเผื่ออนาคตเรื่องทีมงานแต่งเป็นทีมสวนสัตว์เลยนะ
เฮ้ยพี่อะพูดหนูก็อยากมีงานสวยๆแบบ
มันก็ต้องมีการ outdoor ไง
เดี๋ยวได้ยินแล้วเขาแบบได้ยินแล้วเขาเป็นในนี่เลยนะ
ใจหรอ
พอทุกวันนี้เพื่อนๆก็จะล้อหนูว่า ยายมิ้นกลายเป็นเจนแล้วภูผาเป็นทาซานอีกหน่อยจะต้องแบบโหยโหยโห
อ้าวจริงๆก็เพราะทุกคนไงเวลาไปเลี้ยงฉลองแบบ private ก็ต้องเลี้ยงที่เขาใหญ่เราก็เขาใหญ่โบนันซ่าเหมือนกัน
ใช่ ยังไม่ได้คิดเลยค่ะเอาจริงๆว่าจะต้องเป็นที่ไหนแล้วเป็นยังไงเพราะอย่างที่บอกว่า พอเรารู้จักกันเราก็ต้องยังยังยังต้องทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆหนูก็ไม่แน่ใจว่าตายถ้าหนูแต่งงานเนี่ยหนูก็ต้องไปอยู่นู่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังยังไม่ได้มีการพูดคุยกันตรงนี้
แสดงว่าตอนนี้ก็รู้จักภูผาในฐานะเจ้าของสวนสัตว์ไปก่อน
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ก็คืออยู่นู่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ทุกคนเห็นมิ้นไปกลับไปกลับเขาใหญ่ก็คือวอนขอนะคะ เอ็ม หก รีบเปิดค่ะหนูจะได้ไปมาง่ายๆจะได้ไปทีเดียวอยากชั่วโมงเดียวแล้วถึงเขาใหญ่ก็คือ
อ๋อ ขึ้นไปทีเดียว อ่ะ
มีโอกาสได้ไปตอนช่วงปีใหม่รู้สึก happy มาก
เออพี่ถามใน zookeeper มิ้นท์ชาลิดาได้เงินเดือนไหม
ยังไม่ได้เลยเนี่ย
อ้าวใช้ฟรีเหรอ
ใช้ฟรี ใช้ฟรีแลกกับคอนเทนต์ที่หนูไปลงแล้วล่าสุดเขาก็จะไปวุ้ยนี่มิ้นมันมีนะสวนสัตว์นี่นู่นนี่เขามี connection เอ๊ะเขาไปดูงานหรือเปล่าอ่ะแล้วเออบอกฉันว่าไปถ่ายรายการเพื่อแลกกับคอนเทนต์นี่ก็เริ่มแบบเอ๊ะเหมือนหรือไปให้ไปดูงานคนอื่นว่าต้องทำงานแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็มีเอะเอะบ้าง
แต่ก็ไปตลอด
แต่ก็ไปตลอด จนเพื่อนแซวบอกว่าเออไม่ไม่อยู่แล้วใช่ไหมกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกลับไปกลับค่ะ
อ่ะสุดท้ายให้มิ้นฝากติดตามเราจะดูมิ้นได้ที่ไหนช่องไหน
ค่ะที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ฝากไปดูกันด้วยนะคะมินิมอลนะคะดูได้ทั้ง TikTok YouTube ทุกช่องทางออนไลน์ของมินเลยค่ะ